ผู้สาวสิตัดยอดบักอื้อตัดเบิ่งยอดบักอื้อก็อ้วนอ้วนผู้สาวก็สวยๆเอ้ยนั่น
นี่พูดนี่นะ
ยายเพิ่นสิตัดยอดบักอื้อให้กิน
ตัดไปหน่อย
เบิ่งแน่ปุ่นผู้กำกับแหม
บนนี้สายขีดนี่บนนี้สายขีดเนี่ย
ปุ่นผู้ตัดกับพ้องผู้ตัด เอ้ยมีแต่ยอดงามๆให้เบิ่ง
เนี่ยอ่ะ
ไป
มันฉันเห็นหน่วยมัน
ทายหอดดากคนนี่ล่ะ
จำเห็นถือไล่ไหมจับมือ
<laughs> อันไหนก็ทายหมด
นี่
โอ้ยยอดนี้อ้วน เบิ่งแน่เบิ่งแน่ว้า ปาดติโถ
นี่ผู้
นี่ยอดอ้วน
นี่
น่ะนี่อันนี้อีกยายบอก
ตัดแล้วก็วางไว้รถผู้
ดูมันกำ
นี่
อุ้ยเนี่ยแม่แต่ยอดอ้วนๆไหม
นี่ นั่นแหละตัดระวังดอกมันก็เยอะแยะด้วยท่านได้เอาดอก
ตัดเมด ตัดให้มันเมดบัดนี้
เอาตัด
เอ้ย เอาตัด
นั่นแหละโอเค
เออว่าสั่นเอ้ยผู้กำกับแม่
นั่นเป็นหน่วยบ่
ซ้ำนี่มันก็ตัดบ่เป็นแหละเนาะ
เป็นหน่วยบ่
เอามาให้ป้าถือ
นี่มาคู่
นี่พอ ทำไง ยอดใหญ่คัก
ถ้าใบใหญ่มันจะสี่คู่กับตัดด้วย
โอ้ ก็ตัดอ่อนคักอ่อนแหน่ทีแม่
นี่
ไม่ยาย
ทำนี่ละ
ปาดแม่โอ้ยคืออ้วนแท้
แค่หลาย
อุ้ย แม่อ่อนซ้อน
เนี่ยมันเป็นหน่วยแบบ
กินยอด บ่ได้ดอกกิน
อ่อนดีอ่ะนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มันค่อยเต่ามันค่อยวักนี่
นี่เดี๋ยวยอดนี้เอาได้บ่เนี่ย
มันตัดนี่
ตัดคือเพิ่นบอกเลย
นี่แม่
ตัดไปโลด
นี่หน่อย
นี่สะออนเนาะ
มันหนาตัดด้วยนี่มันเป็นหน่วยของ
มันอ้วน
อันนั้นแล้วบ่น่ะ
เฮาแล้วแม่
ใส่ถามยายสิล่ะ เจ้าของสวนเนาะ
เอาเลยไปอีก
น่ะ
โอ้ อ่อนดีขนาด
เออมันอ้วนดีนี่เห็นบ่นี่ว้าย สะออนหลาย อุ้ยมีแต่ยอดอ้วนๆแม่
เห็นบอลมันเป็นหน่วยแล้วเขาตัดเห็นบ่ ใบอันนี้ก็ต้องแล้วมันเป็นหน่วย
เห็นไหม โอ้อ้วนคัก เอาตัดอันนั้นทิมเนี่ย เออแล้วมันยงจุ่มจะ เฮ้ย คุณผู้กำกับคุณ
แต่ว่านั้นเป็นหน่วยยอดมัน เขาก็ขาวไหนนี่นั่น
คุณ มีแต่อวบอวบอาบาบ
มีชื่ออย่างว่านี่ชมพู่
อันนี้แม่งกินแต่มันคือใบมันเป็นจังซี่
แมง
นี่บ่นี่เลยขาย
แมงเต่าทองมันหลายคักเนาะ
เอาไต่ลงมา ไต่ลงมา นั่นแหละ
อันนี้ตัดออกซะบ่งามเนาะ
นั่นอันนึงมองมันตัดเลย
นี่เอาบ่
ตัดให้มันใหญ่ไปหนา
พูดยอดหนึ่งเราได้หน่อยไปเอาไป
แรน
อีบ
ยอดหนึ่งเราได้หน่อย อันนี้เป็นหน่วย
อุ้ย อ้วนแห้ง
เป็นหน่วยเอาไว้ก่อน
อันนี้ติดหน่วยแล้วนี่
อันนี้ก็นี่หน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยพุ่นหน่วย
มันสิติดบ่ล่ะยาย โอ้เนาะใส่ละ
มีแต่หน่วยมีแต่หน่วย
มันใหญ่เฮียงอุ้ยอันนั้นมันก็
อันนี้ก็หน่วย
เออ
หน่วยใหญ่แหละตัวนั้น อันใดมันติดหน่วยน่ะเนาะก็ต้องเอาเนาะ
นี่เดี๋ยวมังหาปลาเนี่ย
อันนี้ตัดทีนี้
ดอกมันก็หลายหลายได้นั่น
ไปอุ้ยกล่องคือสิวินตาตายเลยที่เนาะ ถือเวียงไปเวียงมาอยู่ปานนั้น
เออ เนี่ยดอกมันน่ะ เนี่ย
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆ เพิ่นเก็บผัดดอก
ดอกมัน
มันมาท่านในบานอยู่
มันเป็นหน่วยไปถ้าพูดมัน
จุ่มๆนี่นะ
อันข้างหลังเอาไป
นั่นแหละพอดี คุณ
จ้ะ ยอดมันเป็นหน่วยไป
ใส่
ไปเดี๋ยวก็พูดมัน มันบ่เป็นหน่วยมีหน่วยบ่
บ่
บ่มีย้ายให้ตัด
ตัดไหน
คุณโอ้ผู้ตัดก็ตัด โอ้เสียงมันเป็นตะหวานเนาะ จวบจวบไปสั่น โอ้ยมันอ้วนอันนี้ โอ้ย
สามยอดสี่ยอดนี่ตัดไปเลย
เอ้ยคักแน่ โอ้อุปกรณ์นี่คือมันดกแท้
อันนี้เป็นหน่วยสองเสี้ยนี่
เนาะ ยอดหลาย
เอาลงไปอีกเออ
อืม กรุบกรับกรับ
กรุบกรุบกับกับกัน ไข่แน่มือนี้บ่มีแดดเนาะ แดด บด
สองยอดนี่เป็นหน่วย
บาด
ถิ่นแม่ไม่คุณเราไปเตาคอยไปตัดนี้เลย
ไป คนไปต่อยางน้ำนาไปนะ อะไรเป็นหน่วยกับทีมไว้มันเป็น เนาะ ต้องไปตัดมัน
ก็นี่มันเป็นหน่วยเขาตัดเห็นบ่
เขาตัดไปแล้วมันหน่วยดกด้วยเลย
โอ้ ลูกใหญ่เลยอ่ะ
หน่วยใหญ่เห็นบ่
นี่เขาตัดเห็นบ่
ลูกใหญ่ๆ
นี่ป้านี่ป้านี่นี่นี่
เห็นแล้ว
ถ่ายรูปเบิ่ง
ลูกแต่ละหน่วยบักใหญ่นี่ใส่เบิ่ง
นี่เด้
หยิบมันใหญ่ปานนี้แล้วเขาตัดยอดมันไปมัน
เพราะว่าบ่ให้ซื้อว่าจัดมันเขาตัดยอดมันแล้ว
เนาะ นี่แล้วมันสิใหญ่ไห้บ่ล่ะนี่
อันนี้ได้บ่นี่อันนี้ก็หน่วยเห็นบ่นั่น เอาตัดตัวนี้
อ๋อนั่น
ตัดตัวนี้ใต้นี่พุดเออ
คนเดียวอยู่ในมือก็มีหน่วย
ใส่ของอีแม่มันได้ตัดแล้ว
คือให้ตัดไว้
มันได้ตัดแล้ว
โอ้ย ไป
เดี๋ยวก็เสียงโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์ตัวนี้
ฟ้า ตู้
ขอความอหย่างกับบ่ฮู้ดอกเขา
เนี่ยดอกมันก็เต็มแน่นอนนี่
ไปมั่ว มันมีดอกอยู่บ่นี่อุ้ยอุ้ย
นี่ดอกมันเต็มอยู่ นี่เป็นหน่วยแบบตู้นี่
คุณ
อันนั้นก็เป็นหน่วยเป็นหน่วย อันนี้เป็นหน่วยนี่
ตัวเป็นว่ายาเอาเถอะ เนาะ
เดี๋ยวโตนมัน
บ่เอาไว้มันใหญ่
โอ้เขาตัดยาวเสร็จพี่น้องเขาได้ผัวไปแล้วเนาะ
โอ้นะ
นี่
ซ้ำกันเลย
ตรงนี้นี่หัวไก่เด้
ไอ้สายอันนี้มันมีหน่วยอยู่ด้วยเนี่ย
ป่ากับพ่อป่า
อันนี้มีหน่วยบ่ให้ตัดแต่ยังว่าอันใดเราชี้อยู่หัน
ใส่หน่วยอยู่ใส่
อยู่สายเนี่ยสายสี่พี
ใส่หน่วย
นี่เดี๋ยวหน่วยพี่นะ
เออแม่นมันก็ล่วงดอกห้อง
มันเหลืองเลยนี่
มันขึ้นไม้ก็ยังสั่นเนาะ
มันสิ เด็ดสมอลีเลยแหละมันบ่หลอดดอกเบิ่งทรง ฝนโดนหรือเปล่า
นั่นบ่มีหน่วย
อัน
มันเหลือง
นั่นยอดงามๆนี่
นี้ก็หน่วย
โอ้ยอดคืออ้วนตัวนี้
โอ้นี่ก็หน่วยนี่ โอ้ยนี่แม่
ยอดอ้วนมันก็เป็นหน่วยต้นละย้ายนั่น
นี่เดี๋ยวหน่วยมันแน่
เห็นเตาะเตาะอยู่
ตัวนี้เดี๋ยวหน่วยมัน
อ๋อนี่ดิ
เออ ฮะ
หวี
นี่เดนี่เดผู้
ตาบดีเนาะ
นี่
ตาบดีนี่เขาเอิญมันหน่วยนะ
นี่ได้หน่อย หน่วยคายเอานี่กำลังต้น
มันเป็นหน่วยอีหลีติยาย
เล่นอยู่แต่ว่าข่อยคายแขน
นี่เนาะ
ข่อยบ่อยากเก็บข่อยคายแขนข่อย
อ๋อเป็นแต่หัวเสียบลงหันแถวนี้สาย
พุ่นเลยตัวนั้นเขาหักออกมันเป็นหน่วย น้อยๆอยู่
ดอกมันก็บ่อืด
เฮ้ยคนละหน่วยมันนี่ โอ้พุ่น โอ้นี่มันตัวนี้มันสองสามบอลตัวนี้ เอาไปเบิ่งแม่ใกล้ๆนี่ ใส่หลังคอ เอ้ยนั่น
กำลังดก
อู้อันนี้มันสิติดไห้บ่ล่ะยายแบบนี้
จัก
นี่ไหม
คันคนดกยอดมันก็บ่น้อยโอ้ย
ใบมัน เออ
ฝุ่นเต็มอยู่ หน่วยมันดกอยู่
อืม